สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยอะไรกันสบายๆนะคะ มาคุยเรื่องของตัวเองนี่แหละค่ะ ไม่คุยเรื่องของใครนะคะ คุยเรื่องของตัวเอง อ่า ช่วงนี้ก็ พี่พิมพ์ก็ไม่ได้ไปไหนทำอะไรเนาะ เข้าสภาวะเดิมก็คือเราอยู่ใน ใน จุดที่ต้องอยู่บ้านนะคะ มันเป็นช่วงโควิดนะคะ เป็น เป็นช่วงโควิดทำอะไรก็ไม่ได้ ไปไหนก็ไม่ได้นะคะ มันก็ ทำให้เราต้องในอยู่บ้านดูแลสุขภาพตัวเอง เพราะว่าหนึ่งเราอายุเยอะแล้วนะคะ ถ้าเราไปไหนมาไหนมันเดี๋ยวมันจะเป็นผู้นำ พาหะเชื้อไปติดคนอื่น แต่ช่วงนี้ก็โควิดนะคะ ไปไหนมาไหนลำบาก แต่ว่า พอพี่พิมพ์มา ทำ YouTube นะคะ ปีนี้นะคะ แต่ต่อปีก่อนนะมีปัญหา พี่พิมพ์เป็นโรคซึมเศร้านะคะ ถึงขั้นจะฆ่าตัวตายชีวิต แต่พอพี่พิมพ์มาปีนี้นะคะ ปีนี้พี่พิมพ์ทำ YouTube นะคะ มันเข้าวิกฤต แต่ปีที่แล้วมันเข้าวิกฤต พี่พิมพ์ไม่มีทางออกเลยนะคะ แต่ปีนี้นะคะ มันเข้าวิกฤต มันทำให้พี่พิมพ์แบบ เออ เอามามีแนวคิดได้ คือการทำ YouTube มันก็ดีอย่าง นะคะ การทำ YouTube นี่มันก็ดีอย่าง ถ้าเราทำให้มันมีประโยชน์และเกิดประโยชน์นะคะ ทำให้มีประโยชน์ เรามีเพื่อนนะคะ เรามีเพื่อน เรามีมิตรภาพอยู่ในช่องนะคะ เราก็พยายามที่จะ ให้ความจริงใจและให้ความรักกับเพื่อนๆ ให้แต่สิ่งที่ดีๆ แง่คิดดีๆ บางทีพี่พิมพ์ก็ได้เพื่อนๆจากช่องนี้ละค่ะ คุยกันหลังไมค์นะคะ ให้ความรักความอบอุ่น ให้กำลังใจนะคะ ลุกขึ้นสู้ พี่พิมพ์เคยล้มนะคะ ล้มแบบ ชีวิตก็ แบบ เราไม่มีใครนะ พี่พิมพ์ไม่มีใคร ตัวคนเดียว และเป็นคนที่จะ ไม่ไป อขอความช่วยเหลือจากใคร แล้วเหมือนตัวเองพยายามที่จะช่วยตัวเองให้ถึงที่สุด จนกว่ามันจะ ไปไม่รอด ไปไม่ได้ ก็จะนิ่งสงบ จะอยู่นิ่งๆเงียบๆ จะไม่ปะทะ ในสิ่งที่ตัวเอง กำลังเผชิญอยู่ พี่มันจะหยุดนิ่ง นะคะ ใช้ชีวิตแบบ วิเคราะห์แล้วก็ไตร่ตรอง ในการดำเนินชีวิต ชีวิตของพี่พิมพ์มันผ่านมานะมันเป็นมรสุมชีวิตที่แบบ ไม่มีแม้แต่เงินจะซื้อกับข้าวกิน ไม่มีเงินแม้แต่จะเติมน้ำมัน มันสุดๆ มีสมบัติก็ไม่ใช่ว่าจะเอาไปขายได้วันนี้พรุ่งนี้ ค่ะไม่ใช่ว่ามีสมบัติแล้วพรุ่งนี้ไปขายใครจะซื้อ อ่า มันก็เป็นอะไรที่ ต้องอดทนอดกลั้น ใช้สติ นะคะมาตลอด จนจะไม่ไหวค่ะ มันเปรียบเทียบปีนี้ กับปีที่แล้วที่ผ่านมามันต่างกัน เพราะปีนี้พี่พิมพ์มาทำ YouTube มาทำช่อง มันทำให้พี่พิมพ์มีเพื่อนมากมายทำให้มี เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจพี่พิมพ์ที่เข้าใจพี่พิมพ์ นะคะ มีมิตรภาพดีๆมีคนดีๆมีพลังบวก มีพลังคนดีเข้ามาหาเรา จากที่แบบ ติดขัด คือเราไปไหนไม่ได้มันเป็นช่วงโควิดพี่พิมพ์ก็มาไลฟ์ผ้าขายทำให้ช่องมีประโยชน์ มันจะเป็นผ้ามือสองที่พี่พิมพ์ใส่เราไม่ได้ใช้เราก็เอาออกมาเพื่อจะเป็นเงินตราเลี้ยงชีวิตเลี้ยงชีพของพี่พิมพ์ ให้พี่พิมพ์มีเงินจ่ายค่าไฟค่าน้ำประปา ค่าเน็ตค่าโทรศัพท์ นี่มันเป็นพื้นฐานทุกเดือนที่พี่พิมพ์ต้องจ่าย จ่ายค่า ฌาปนกิจศพ นะคะทุกเดือน ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนพี่พิมพ์ก็คงจะแบบไม่รู้จะไปหาที่ไหน แต่ตอนนี้พี่พิมพ์มีช่อง ช่องนี้มันเกิดประโยชน์เพราะพี่พิมพ์ทำให้มันมีประโยชน์ ถึงคนจะติดตามแค่นี้น้อยๆอย่างเงี้ยพี่พิมพ์ก็ไม่ได้อะไรไม่คิดมากและก็ไม่ได้ทะเยอทะยานอยากจะได้เยอะ พิมพ์ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนพี่พิมพ์มีไม่เยอะหรอกค่ะอยู่ในช่อง แต่มีแต่คนอยากช่วยมีแต่คนใจบุญ มีแต่คนที่มีพลังบวก พิมพ์แบบ ไม่คิดว่าจะมีคนดีๆอย่างพี่พิมพ์ไลฟ์ผ้าขาย ก็อยากมีคนมาช่วยทั้งที่เขาไม่ได้อยากได้ผ้าของพี่พิมพ์ แต่เขาเห็นพลังผู้หญิง อายุห้าสิบเก้าปีคนนี้ต่อสู้ดิ้นรน พี่พิมพ์น่ะไม่ได้มีเงินกิน ไม่มีเงินเดือน ไม่มีรายได้อะไรเลย แต่พี่พิมพ์ก็สู้ เพราะว่าพี่พิมพ์พัก พักการทำงาน มันจมมันหมดจริงเราดิ้นนะคะเพราะว่ามันทุกวันนี้มันไม่ใช่ยุคลงทุน ค่ะ แค่พี่พิมพ์พ้นพ้นหนี้พ้นสินมาได้พี่พิมพ์ก็สุขแล้ว แต่ทำยังไงพี่พิมพ์จะดำเนินชีวิตลุกขึ้นมาสู้ จากวันนี้ไปถึงสิ้นเดือนจากวันจากสิ้นเดือนไปถึงสิ้นปีพี่พิมพ์ทำยังไงถึงจะสู้ไปได้แค่ไอ้สิ่งนี้เลยพี่พิมพ์คิด พี่พิมพ์ประทับใจพี่พิมพ์ที่ไลฟ์พูดหรือว่าอะไรมาวันนี้พี่พิมพ์แค่อยากจะขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ กัลยาณมิตร ที่เป็นพลังบวก พี่พิมพ์ไลฟ์ผ้าขายมันก็ไม่ได้สวยงาม มันอาจจะเป็นผ้ามือสองของพี่พิมพ์ที่ใส่แล้ว แต่ทุกคนก็ช่วย ช่วยสนับสนุน ให้กำลังใจ มองพี่พิมพ์อาจจะมองเหมือนคนมีคนรวย ไฮโซ มันก็เหมือนคนที่มีฉางข้าวนะคะ ใหญ่ๆ แต่ในเล้าข้าวฉางข้าวนะไม่มีเม็ดข้าวเลย เหมือนกันกับตัวพิมพ์ มีบ้านใหญ่โต มีที่อยู่อาศัยเพียบพร้อม แต่การเงินมันไม่ได้คล่องหรือว่าจะดำเนินชีวิตไปได้ แต่ละวันมันยากมาก แค่จะหายใจแต่ละวันนี่มันผะอืดผะอมมันฟื้นสุดๆ แต่พี่พิมพ์ก็สู้ พี่พิมพ์ประทับใจในการไลฟ์ผ้าขาย คนซื้อชิ้นหนึ่ง ก็มีค่า พี่พิมพ์ก็ไม่ได้ขายแพง เขาก็ไม่ได้อยากได้ คนที่ซื้อไปก็ไม่ได้อยากได้ แต่อยากช่วย อยากช่วย อยากทำบุญกับพี่พิมพ์ พี่พิมพ์ไม่มีอะไรจะตอบแทน นอกจากคำว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆ ที่ได้ช่วยพี่พิมพ์แต่ละครั้ง ก็เท่ากับทำบุญ หมายถึงว่าคนเราอายุขนาดนี้แล้ว พี่พิมพ์ไลฟ์ผ้าและใช้ช่องให้มีประโยชน์และให้เกิดประโยชน์ เพื่อที่จะพยุงลมหายใจของตัวเอง ไปได้แต่ละวันแต่ละเดือน ทำให้พี่พิมพ์สู้ได้แบบ ด้วยลำแข้งตัวเอง พิมพ์ก็ขอขอบคุณจริงๆ คืออยากจะลุกขึ้นมาพูดมาขอบคุณ เพราะทุกคนที่ซื้อไปพี่พิมพ์ก็จะยกมืออธิษฐานจิตให้ บางครั้งบางวันที่พี่พิมพ์พี่พิมพ์ไลฟ์พี่พิมพ์ก็เอาไปทำบุญ เพราะทุกคนมันอยู่ได้ด้วยบุญแต่ไม่ใช่ว่าเอาไปทำจนหมดเนื้อหมดตัว ก็แบ่งปัน แบ่งไว้พรุ่งนี้มะรืนนี้เก็บออมไว้ แต่มันก็ต้องกินต้องใช้ต้องใช้จ่าย พี่พิมพ์ได้ช่องมา มันเกิดประโยชน์กับพี่พิมพ์มากมาก ถึงคนจะติดตามแค่ สามพัน กว่า แต่พี่พิมพ์ได้พลังบวก จากคนอยู่ในช่องที่ดูพี่พิมพ์ไม่ถึงแปดคน พี่พิมพ์ไลฟ์สดไม่ถึงแปดหรือสูงสุดมีครั้งหนึ่งที่ไปกับแม่รอง สามสิบเก้า คนที่ดูพี่พิมพ์ไลฟ์สด แต่ช่วงที่พี่พิมพ์ไลฟ์ผ้าขายสด ก็จะมีแปดคนเก้าคน อ่า มีสิบห้าคนสิบสามคน สูงสุดเท่านั้นแหละ ประมาณที่พี่พิมพ์ดูทันนะ ค่ะ แค่นั้น คน สามสี่พันคน แต่มีเปอร์เซ็นต์ที่มาดูพี่พิมพ์ ไม่ถึง จุดเสี้ยวเลย แต่พี่พิมพ์ได้พลังบวกที่มีคนเข้ามาเมตตาและช่วยเหลือพี่พิมพ์ นะคะทำให้พิมพ์ผ่านพ้นอุปสรรค ไปได้ พี่พิมพ์ไลฟ์ผ้าขาย พี่พิมพ์ก็ได้เงินตัวนั้นมาเลี้ยงชีพ แต่ละเดือนไป พิมพ์ได้เปอร์เซ็นต์ไม่เยอะหรอกค่ะ พวกผ้าถุงผ้านุ่งอะไรที่เอามาขายที่เป็นผ้าใหม่ ค่ะ ก็ได้ผืนละสี่สิบสามสิบค่ะแต่อาศัยว่าหลายผืน อย่างผืนละสามสิบบาทเขาให้มาก็ไลฟ์ขายมันก็ได้วันนั้นขายได้สามสิบผืนพี่พิมพ์ก็ได้เก้าร้อยบาท ค่ะ เงินเก้าร้อยนี้พี่พิมพ์ก็ประหยัดกินประหยัดใช้ค่ะ อย่างไปห้างไปอะไรพี่พิมพ์ก็ซื้อไก่อกไก่อะไรนู่นนี่มาก็ประมาณสามร้อยสี่ร้อยก็ได้สามร้อยสี่ร้อยสำหรับพี่พิมพ์มันกินหลายวัน นอกจากวันไหนอยากกินไข่มดแดงอะไรอยากกินนู่นนี่นั่นนั่นนั่นคือนั่นเราหาเงินได้เกินเกินงบของเราเราก็จะไปซื้อกิน แต่ปกติก็จะซื้อหมูซื้อไก่มาใส่แพ็ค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 ไว้สี่ห้าร้อยแล้วแต่เราจะแพ็คไว้ว่าสี่ห้าร้อยเลยประมาณสิบถุงสี่ห้าร้อยนี่คือกินได้สิบวันสำหรับเรา อะไรประมาณนั้น พี่พิมพ์ประทับใจมากคือตั้งแต่ขายผ้ามา ไม่เหลือเลย ไม่เหลือ มีงวดนี้ค่ะวันเมื่อวานนี้เหลือก็น้อยมากเหลือไม่ถึงหกเจ็ดชุดค่ะ ที่เหลือนะคะ นอกนั้นโดนเหมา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 หมดเลย ผ้าถุงเอามาสามสิบผืนก็ไม่เหลือผ้าขาวม้าเอามาสิบสามผืนก็ไม่เหลือแล้วเหลือผืนเดียวค่ะว่าไม่เหลือ ค่ะเหลือผืนเดียว ผืนนั้นพิมพ์ก็ไม่ได้อะไรก็จะเก็บไว้ให้ อ่ามัคคทายกวัด ค่ะ มันก็เป็น ที่เราจะเอาไปทำบุญต่อ ประทับใจมากเลยค่ะ ใน สามพัน กว่าคนที่เข้ามาดูพี่พิมพ์แล้วก็ช่วยเหลือมาตลอด พิมพ์ไม่เอ่ยชื่อค่ะและ ก็คือทุกคนที่เข้ามาชมพี่พิมพ์ จะรู้ว่าใครเป็นคนที่ช่วยเหลือพี่พิมพ์พวกเรื่องเสื้อผ้า อยู่ในใจพี่พิมพ์เสมอมา ขนาดคุณก๊อกก๊อกนิวเมื่อวานเป็นผู้ชาย มาช่วยค่ะ ซื้อเสื้อใหม่ของผู้ชาย สองตัว สามร้อยเก้าสิบแปดบาทโอนเงินมาให้พี่พิมพ์ห้าร้อยค่าส่งพี่พิมพ์บอกค่าส่งก็อยู่ตรงนั้นแหละ มันเป็นผ้าของพี่เขามาพักที่บ้านแล้วเขาไม่เอากลับไปด้วย เขาบอกยกให้พี่พิมพ์ขายไปเลยพี่พิมพ์ก็ขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามา คุณก๊อกก๊อกนิว ก็พี่พิมพ์ผมช่วยนะเนี่ยประทับใจมัน คือเราเคยมีเงินล้านเงินแสนนะเคย แต่ทำไมประทับใจกับเงินร้อย น้ำใจฮะพี่พิมพ์วัดน้ำใจคนมันซึ้งใจ หลายคนที่อยู่เยอรมันช่วยเหลือพี่พิมพ์มา บางคนก็ซื้อชุดยงชุดยีนนี่ให้ทั้งๆที่ที่ไม่ใช่เสื้อผ้าพี่พิมพ์นะเสื้อผ้าเสื้อผ้าฝากขายอ่ะ ก็มีแต่คนช่วย อย่างน้องอีกคนก็ช่วยยก ช่วยเห็นอะไรก็เออ ค่ะช่วยเหลือ ให้มาตลอด เหมาเสื้อเหมาผ้า ก็ขอบคุณมากเลย มันก็ทำให้พี่พิมพ์ไม่ต้องเป็นโรคซึมเศร้าทำให้เรามี พละกำลังที่จะต่อสู้ พี่พิมพ์ก็ กะว่าอยากจะทำเนี่ยค่ะไปเรื่อยๆแล้วก็อยากจะไล่พวกปลาพวกอะไรขาย แต่พี่พิมพ์อ่ะไม่เอามาแบบพี่พิมพ์ไม่มีเงินทุนพี่พิมพ์ก็จะไปร้านเขาเลยแล้วก็ไปกินเปอร์เซ็นต์เอา ค่ะกินเปอร์เซ็นต์เหมือนเราขายของตลาดนี่แหละ ขายยี่สิบบาทสามสิบบาทพี่พิมพ์ไปขอเปอร์เซ็นต์เขาเอา ค่ะ ก็จะขอแบบเออผ้าถุงนะขอยี่สิบบาทสามสิบบาทแต่เราเอาใส่หลายๆตัวอย่างพี่พิมพ์ว่าจะไปไลฟ์ ขายอยู่ที่ คำชะโนดมันจะมีอ่า ร้านปลาอะไรเงี้ย แต่มันก็ติดโควิดเนาะช่วงนี้ไปไม่ได้ค่ะพิมก็อยากไปไลฟ์ขายแล้วก็เอากำไรเปอร์เซ็นต์นะคะ คือไลฟ์ให้เขานะคะถ้าสมมุติว่าเราขายได้ยี่สิบสามสิบถุง คนอุดหนุนมาเราก็ได้ตัวนั้นนะคะ คือเราเอาน้อย เราเอากำไรน้อยแต่เราอาศัยขายเยอะ ค่ะ คือขาย สามสี่วันเราอยู่ได้ กำไร สองสามพันพี่พิมพ์ก็อยู่ได้ นะคะ สามสี่พัน สอง สองสามพันต่ออาทิตย์พี่พิมพ์ก็อยู่ได้ถ้าเราไม่ไปไหนประหยัดมัธยัสถ์กิน ค่ะ เราก็ต้องแบบ สู้เนาะ เพราะพี่พิมพ์ไม่มีครอบครัว พี่พิมพ์พยายามย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าทำไมพี่พิมพ์ไม่มีครอบครัวลูกเต้าก็อยู่ไกล เพราะอยากให้กำลังใจ หลายคน นะคะบางคนไม่ได้แก่เท่าพี่พิมพ์นะคะพี่พิมพ์อายุเยอะแล้วค่ะ อยากให้มีกำลังสู้ อย่างพี่พิมพ์นี่เงียบไปเลยค่ะไม่มีอะไรเลยไม่มีใครตื่นเช้ามาก็อยู่กับคนเดียวอยู่กับกระจก ยิ้มใส่กระจก อยู่กับธรรมะ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับสวนอยู่กับต้นไม้ มันจะมีแต่พลังบวกคือเราคบมิตรดี มิตรดีหมายถึงว่ามิตรที่พาเราเจริญในทางธรรม พูดแต่สิ่งที่ดีๆคุยแต่สิ่งที่ดีๆเพื่อนทุกคนให้กำลังใจดีพลังบวกเข้ามาเยอะมากเลยมีแต่พลังบวก คุยแต่เรื่องดีๆคุยแต่เรื่องทำมาหากินคุยแต่เรื่องไปวัดไปวา จุดนี้เราจะทำให้เรามีความสุข และมีพลังบวกมองสิ่งดีๆเข้ามา พี่พิมพ์ก็อยากให้กำลังใจคนที่ท้อถอยนะคะ คนที่หมดพลังใจหมดพลังกายอะไรอย่างเงี้ย ปัญหาทุกคนมี ภาระทุกคนมี มากน้อยแล้วแต่แต่ละคนจะเจอ หรือแต่ละคนจะกระทำตัวเองขึ้นมา พี่พิมพ์ก็ขอบขอบคุณในพลังบวกที่ให้พี่พิมพ์มา แล้วก็กราบขอบคุณ กัลยาณมิตร คนที่ช่วยพี่พิมพ์ อุดหนุนพี่พิมพ์ เสื้อผ้าที่พี่พิมพ์ไลฟ์ขาย เข้ามาให้กำลังใจ ไม่รู้ซื้อไปอะไรบางคนซื้อจังเลย ว่าแต่พี่พิมพ์ไลฟ์ขายเอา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  น้ำตาไหลนะคะ เวลาที่พี่พิมพ์ห่อหรือแพ็คนะน้ำตาพี่พิมพ์จะไหล มันมีความรู้สึกว่า พี่พิมพ์น่ะไม่เคยเห็นหน้า พี่พิมพ์น่ะไม่เคยเห็นหน้าเลย บุคคลที่ช่วยพี่พิมพ์อ่ะ พี่พิมพ์ไม่เคยเจอ เราเห็นกันแค่ในโทรศัพท์ เราสัมผัสกันแค่เสียง แต่ทำไมเขาอยากช่วยเหลือเรา ทั้งที่ผ้าบางทีมันก็เป็นผ้าที่พี่พิมพ์ใส่ เป็นที่ผ้าผ้าที่พี่พิมพ์ใช้แล้ว แต่ทุกคนก็อยากจะช่วย อยากจะทำให้ อยากจะให้พี่พิมพ์มีรายได้ อยากให้พี่พิมพ์มีกำลังใจ พี่พิมพ์ก็จะรักษาความดีของพี่พิมพ์ ให้มากที่สุด จะรักษาความดีแล้วก็ พี่พิมพ์จะไม่ลืมเวลาสวดมนต์ไหว้พระ พิมพ์จะแผ่เมตตาให้ทุกๆท่านที่เคยช่วยพี่พิมพ์มา ได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ พิมพ์ปลาบปลื้มใจ เวลาห่อห่อแพ็คของ น้ำตาจะไหลตลอดเลย มันเป็นอะไรที่แบบ สุดประทับใจอะค่ะ คือเราไม่รู้จักเขา แต่เขาเข้ามาช่วยเราอะ เราเป็นอะไรที่พี่พิมพ์จะไม่ได้ดิ้นรน จากน้อยพี่พิมพ์ก็ขายผ้าอย่างนี้ มันก็ทำให้พี่พิมพ์ไม่ต้องไปขายกู้หนี้ยืมสินใครมากิน ปกติไม่มีมันก็ต้องวิ่งต้องกู้ต้องยืม แต่มันทำให้พี่พิมพ์มีพลัง พี่พิมพ์ไม่ต้องไปกู้ไปยืมใคร เพราะว่าพี่พิมพ์มีช่อง แล้วพี่พิมพ์ใช้ช่อง ให้มีประโยชน์กับตัวเอง ถึงจะเป็นช่องเล็กๆ มีคนติดตามไม่เยอะ แต่เวลาพี่พิมพ์ไลฟ์ก็มีคนดูไม่เยอะ แต่ผ้าพี่พิมพ์ขายนะหมดทุกครั้ง ไม่เคยเหลือเลย ทุกครั้ง มีเมื่อวานเหลือแค่เจ็ดตัว มันตัวเล็ก ก็ไม่ได้ติค่ะ เพราะว่าบางคนตัวใหญ่เนาะ ก็มีแต่ตัวเล็ก พิมพ์ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนพี่พิมพ์นะคะ ถ้าเหมือนแต่ก่อนไม่รู้จะไปเอาไหน เงินทองไม่รู้จะไปเอาไหน แต่ตอนนี้รู้แล้วค่ะ ว่าเราทำช่องให้มีประโยชน์ มีมิตรภาพดีๆกับคนในช่อง พูดดี ทำดี คิดดี แค่นั้น พี่พิมพ์มีแต่หัวใจและพลังบวกให้ นอนคิดอยู่ค่ะ ทั้งคืนเลยว่า ถ้าพี่พิมพ์ไม่มีช่องไม่ได้ไลฟ์ผ้าขาย พี่พิมพ์จะอยู่ยังไง ต้องไปหายืมเงินเพื่อนมากินมาใช้ แต่ตอนนี้พี่พิมพ์ไม่ได้ยืมไม่ได้กู้ใคร เพราะพี่พิมพ์มีช่อง มีเพื่อน มีมิตรภาพดีๆ มีคนที่รักเมตตา มีทุกคนที่ปรารถนาดี แล้วก็ให้ความช่วยเหลือพี่พิมพ์มาตลอด พี่พิมพ์จะไม่ลืมบุญคุณคุณเลย ยกขึ้นหัวไว้ทุกคนนะคะ ที่เคยช่วย เพราะว่าเศรษฐกิจทุกวันนี้แล้วเข้ามาในยุคนี้มันน้อยคนที่จะผ่านไปได้ ไม่ได้ทำงาน มันไปไหนไม่ได้ เราไม่ได้ขี้เกียจ เราก็อยากทำ แต่มันออกไปไหนไม่ได้ แต่พี่พิมพ์มีโอกาส มีโอกาสในช่อง ช่อง YouTube มีประโยชน์มากๆ ถ้าเราทำให้มันมีประโยชน์ ถึงจะเป็นคนติดตามไม่เยอะ แต่เรามีพลังบวก เราศรัทธาความดี ความดีจะช่วยเรา พี่พิมพ์เชื่อว่า ความดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ คำว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ คือสิ่งนี้แหละค่ะ สิ่งที่เราทำ เราไม่อด ถึงจะไม่รวย ถึงจะไม่มาก แต่พี่พิมพ์ได้อยู่ได้กิน เอฟ ซี ช่วยเหลือพี่พิมพ์มาตลอด ตั้งแต่พี่พิมพ์ขายผ้ามาได้ ก็ได้เงินหลายหมื่นนะคะ พี่พิมพ์ก็ได้จุดนั้นเอามาใช้ เอาไปทำบุญ เอามากินมาอยู่ เอามาเลี้ยงบำรุงบำเรอตัวเอง บำรุงบำเรอพระพุทธศาสนาใส่บาตร ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆ ก็หลายคนเนาะเพื่อนๆ บางคนก็ไม่รู้จะทำยังไงกับอาชีพหรือว่าอะไร พี่พิมพ์ว่าถ้ามีช่องของตัวเองไลฟ์ผ้าขาย ไลฟ์อาหารการกิน อาหารแห้ง อาหารทะเล พี่พิมพ์ว่าอาจจะมีประโยชน์กับหลายคนนะคะ พี่พิมพ์ก็ให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจที่ร้องอะไร ไม่ใช่อะไรนะคะ ปลาบปลื้มปิติ พี่พิมพ์ไม่เคยได้รับ พี่พิมพ์ไม่เคยได้รับ ในเมื่อพี่พิมพ์ได้รับแล้วปิติค่ะ ยินดีและดีใจ ไม่ได้เสียใจที่น้ำตาไหล ไม่ไม่เคยคิดว่าในชีวิตบั้นปลายวัยชราอย่างเรา จะได้มาพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆในช่อง YouTube นี้นะคะ เป็นช่องที่ ถ้าเราทำให้มันมีประโยชน์และเกิดประโยชน์ ได้พบกัลยาณมิตรที่ดี ได้พบมิตรดี ได้พบคนเจอคนดีๆ ได้ทำมาหากิน ช่องนี้สามารถเลี้ยงชีพเราได้ ถ้าเราทำให้เกิดประโยชน์และมีปัญญาที่จะทำมันขึ้นมา พี่พิมพ์ก็ไม่มีอะไรก็อยากจะมาขอบคุณ และอยากจะมาบอกว่าพี่พิมพ์ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ